ตอนที่ 982 ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนับสนุนโดเนทเราในทุกๆช่องทาง ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์นะครับ แล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เพื่อเปิดการมองเห็นและทำให้คนนั้นเข้าถึงคลิปเรามากยิ่งขึ้นเอาละครับ ไม่เป็นการเสียเวลาไปเริ่มกันเลยดีกว่า หลังจากที่ยู่ช้างหลงนะครับและยู่เฉิงไห่นั้นสามารถติดต่อกับในส่วนของศิษย์ลำดับ 7 อย่างสือวูหยาพวกเขานะครับที่ใช้เวลาสักพักใหญ่แล้วนะครับในการรักษาตัวเองในด้านของศิษย์ลำดับหนึ่งยู่เฉิงไห่ก็ดีขึ้นมาก มีเพียงแค่ยู่ช้างหลงนะครับที่ยังได้รับบาดเจ็บจากพิษเขายังไม่สามารถถอนพิษที่เกิดจากอาคมนี้ได้ ในช่วงเวลาที่สำคัญนั้นนะครับอย่างไรก็ดีกับ ปรากฏตัวนะครับ ชายที่เป็นชายชุดขาวนะครับดูเหมือนว่าเขาจะเป็นนักรบ นะดูเหมือนว่าเขาจะเป็นนักรบจากดินแดนดอกบัวสีขาวนะครับมาพร้อมกับสัตว์ขี่ขนาดมหึมาตอนนี้สิ่งที่ยู่เฉิงไห่และยู่จางหลงไม่อยากให้เกิดนะครับมันก็ได้เกิดขึ้นแล้วตรงเขตแดนพลังที่มีนะครับไว้เพื่อดัก สัตว์ร้ายผังก่อเกิดระดับพิเศษ มันเป็นเขตแดนพลังที่สามารถซึมซับพลังจากธรรมชาติพลังจากแก่นแห่งพลังจากแก่นแท้แห่งสวรรค์และพลังจากโลกพลังลมปราณเมื่อมันซึมซับได้ส่วนหนึ่งมันก็จะเริ่มกำหนดก่อกำเนิดเขตแดนพลังขึ้นเมื่อตรงเขตแดนถูกใช้จนเสร็จสิ้นเมื่อถึงตอนนั้นการจะสังหารสัตว์ร้ายผังก่อเกิดระดับพิเศษก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปแต่ตอนนี้นะครับตอนนี้เทียนหมิงได้ใช้งานตรงเขตแดนพลังล่วงหน้าไปก่อนแล้วไม่มีทางเลยที่ผู้ฝึกยุทธชุดขาวจะไม่รู้สึกโกรธใช่ หัวหน้าของผู้ฝึกยุทธชุดขาวที่มาถึงนะครับนั่นคือเหตุผลที่มันโมโหและเกรี้ยวกราดมากก่อนหน้านี้นั้นไอ้นักรบชุดขาวที่เคยสู้กับสองนอนะครับ ศิษย์หนึ่งแล้วก็ศิษย์สองนะครับที่มันคิดที่จะใช้เขตแดนจัดการกับยู่จางหลงกับยู่เฉิงไห่แต่ก็ตายไปเสียก่อนนะครับ ของที่ไว้สำหรับจับดักสัตว์ร้ายนะครับที่เป็นของสุดล้ำค่าเพื่อที่จะได้มาซึ่งหัวใจแห่งชีวิตแล้วผู้พิพากษาก็กำลังเดินทางมาที่นี่คิดว่าใครล่ะครับที่จะโดนด่าโดนเล่นงานใครที่เป็นคนรับผิดชอบใช่ครับก็เป็นตัวหัวหน้าของคนที่มาปฏิบัติภารกิจครั้งนี้แน่นอนครับเขานั้นต้องโกรธและใครล่ะที่จะเป็นผู้ที่ต้องรับกรรมในครานี้เราก็ไปดูกันเลย ผู้ฝึกยุทธชุดขาวนะครับกระตุ้นให้นกลึกลับบินสูงไปบนฟ้าจากจุดนั้นนะครับเห็นชายสองคนชายที่ติดอยู่ในม่านพลังผู้ฝึกยุทธชุดขาวนะครับบินตรงไปที่สัตว์ร้ายที่อยู่รอบทิศด้วยความเร็วสูงตูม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 พริบตาเดียวท้องฟ้าก็เต็มไปด้วยกระบี่และดาบพลังงานไม่นานแอสโตแลบสีขาวปรากฏขึ้นมันปรากฏ เป็นระยะเวลาสั้นๆก่อนที่จะปรากฏขึ้นมาใหม่และเมื่อความโกลาหลทั้งหมดนะครับผ่านไปได้1 ชั่วโมงในที่สุดรอบข้างก็ได้นำมาซึ่งความสงบคืนมาอีกครั้ง ผู้ฝึกยุทธชุดขาวบินไปหลังนกลึกลับสีขาวอีกครั้งจนถึงตอนนี้เขาได้เก็บหัวใจผังก่อเกิดและหัวใจแห่งชีวิตที่ได้รับมาในกระเป๋านะครับลายกระเป๋าลอยดอกไม้ ชายคนนั้นพยักหน้าอย่างพอใจก่อนที่จะบ่นพึมพำถือว่าข้าไม่ได้โชคร้ายไปเสียทีเดียวที่อาณาจักรตอนใต้อย่างน้อยๆก็มีสัตว์ร้ายผังก่อเกิดเยอะจริงๆเจ้าพวกสภาหอคอยทมิฬเจ้าพวกนั้นคงแอบจัดการกับสัตว์ร้ายผังก่อเกิดที่นี่ไปเยอะแล้วแน่เจ้าพวกไร้ยางอายนั่น หลังจากเก็บกระบี่เข้านะครับหลังจากเก็บกระบี่เข้าฝักชายชุดขาวก็บินตรงมาที่ด้านหน้าของม่านพลังเขามองไปที่ยู่จางหลงและยู่เฉิงไห่ชายสองคนที่ติดอยู่ในม่านพลังนะครับก่อนที่จะถามอย่างเย็นชาพวกเจ้าฆ่าเทียนหมิงไปแล้วสินะยู่เฉิงไห่และจางหลงนะครับเงยหน้าก่อนที่จะพูดอย่างพร้อมเพรียงยู่เฉิงไห่นะครับ เป็นคนแรกที่ตอบกลับเทียนหมิงงั้นเหรอเจ้านั่นเป็นใครกันล่ะผู้ฝึกยุทธชุดขาวได้ฟังก็หัวเราะเย้ยหยันไม่นานชี้ไปที่ศพที่อยู่ไม่ไกลแล้วเจ้า พวกนั้นแล้วพวกเจ้าอยากจะตายอยู่ด้วยรูปแบบไหนล่ะ ในเมื่อจะฆ่าเราอยู่แล้วเจ้าไม่คิดจะอธิบายให้อะไรเจ้าไม่คิดที่จะอธิบายอะไรให้กับเราเลยเหรอเจ้าเป็นใครกันทำไมต้องฆ่าพวกเราด้วยยู่เฉิงไห่ถาม ผู้ฝึกยุทธชุดขาวตอบกลับอย่างเข้มขรึมข้ามีชื่อว่านานกงยู่เตียนข้าเป็นหนึ่งในผู้พิพากษาแห่งสภาหอคอยขาวเอ้าพีคสิครับตอนแรกเราก็คิดว่าคนที่มาเนี่ยเป็นแค่ตอนแรกนะครับตอนที่แล้วมันยังไม่บอกชื่อนะครับว่าไอคนที่มาเนี่ยเป็นใคร ไปไปมามานี่คือผู้พิพากษาของ สภาหอคอยขาวนะครับอีกคนหนึ่งนานกงยู่เทียน ก็อย่างน้อยๆก็8ผังนะครับตอนแรกคิดว่าเป็นแค่หัวหน้าของหน่วย ที่ปฏิบัติภารกิจนะครับอารมณ์เหมือนกับหัวหน้าของนักรบทมิฬนะครับที่มี3ผัง3ผัง3ผังแล้วก็4ผังเป็นหัวหน้าอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ไม่นึกเลยเนาะว่า อันนี้เล่นผู้พิพากษามาถึงที่นี่แล้ว ทั้งสองคนเนี่ยจะเอาอะไรไปสู้ล่ะเนี่ยครับต้องลุ้นให้ลู่โจรีบเดินทางมาแล้วเท่านั้นแหละ หลังจากแนะนำตัวนะครับ ไหนแล้วครับ ข้าเป็นหนึ่งในผู้พิพากษาใช่ข้าชื่อว่านานกงยู่เทียนข้าเป็นหนึ่งในผู้พิพากษาแห่งสภาหอคอยขาวช่างเป็นสถานะที่สูงส่งน่าเกรงขามจริงๆอยู่เฉิงไห่พูดยังไม่เกรงกลัวแล้วเจ้ารู้หรือเปล่าล่ะว่าข้าเป็นใคร ไม่สำคัญว่าเจ้าจะเป็นใครยังไงเจ้าต้องตายอยู่ดีนานกงยู่เทียนพูดยังไม่ยี่ระ อาจารย์ของข้าคือปรมาจารย์แห่งจินติงซานอยู่เฉิงไห่พูดดังยิ่งพยองนานกงยู่เทียนมองไปที่ยู่เฉิงไห่ที่กำลังยิงพยองไม่นานเขาก็ส่ายหัวก่อนจะพูดขึ้นแต่ข้าไม่เคยได้ยินชื่อนั้นมาก่อน เฮ้อเฮ้อเฮ้ออยู่เฉิงไห่รู้สึกอับอายเล็กน้อยนะครับเขาได้แต่เก็บความไม่พอใจไว้ในใจ ในสภาหอคอยทมิฬและสภาหอคอยขาวน่าจะมีคนที่สามารถรวบรวมข่าวในระดับสูงอยู่สิสู่ผู้เป็นอาจารย์ของเขานะครับ ได้เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์มากมายหลายอย่างทำไมพวกเขาถึงไม่เคยได้ยินชื่อเสียงของอาจารย์ของเราเลยล่ะ หลังจากสงบอารมณ์ได้ยู่เฉิงไห่พูดต่อ ครั้งหนึ่งอาจารย์ของข้าเคยสังหารวูกวงปิงผู้พิพากษาแห่งหอคอยทมิฬด้วยฝ่ามือเดียวมาแล้วยู่เฉิงไห่นะครับกัดฟันก่อนจะพูดต่อ เจ้านั่นต้องตายโดยไม่รู้ด้วยซ้ำว่าทำไม ข้าเชื่อเจ้า แต่น่าเสียดาย ยังไงเจ้าก็ต้องตาย ผู้ที่ทำลายธงเขตแดนจะต้องตาย แม้ว่าจะเป็นเจ้าสภาหอคอยทมิฬมาที่นี่ด้วยตัวเอง แต่ก็ไม่มีใครช่วยพวกเจ้าได้ทั้งนั้น นกลึกลับสีขาวส่งเสียงร้องอีกครั้ง นานกงยู่เทียนนะครับ พูดอย่างไม่แยแส แต่มีเรื่องหนึ่งที่ข้าค้างคาใจอยู่ลำพังฐานการฝึกฝนที่พวกเจ้ามีมันต่ำเตี้ยเรี่ยดิน เป็นไปได้ยังไงที่พวกเจ้าสังหารเทียนหมิงได้ พวกเจ้าใช้วิธีแบบไหนกัน เขาสัมผัสได้ถึงร่องรอยพลังของทั้งคู่นะครับ แต่ก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษจากพวกเขา อยากรู้งั้นเหรอ อยู่เฉิงไห่พูดต่อ ถ้าหากเจ้าก้าวเข้ามาในเขตแดนพลังข้าจะบอกเจ้าเอง นานกงยู่เทียนพูดอย่างเย้ยหยันเฮ้อธงเขตแดนพลังเล็กๆนี่ไร้ความหมายเมื่ออยู่ต่อหน้าข้า ข้าจะเปิดใช้งานหรือเดินเข้าออกเมื่อไรก็ย่อมได้ ตอบมาซะ แล้วพวกเราจะได้จบเรื่องกัน นานกงยู่เทียนพูดในขณะที่เขย่าเอาในมืออย่างสนุกสนาน ไอ้หมอนี่มันเอาเรื่องนะครับ บอกได้เลยว่านานกงยู่เทียนเนี่ยดูแล้วมันเอาเรื่องนะครับ หมายถึงนิสัยพลังนะไม่รู้ยังไงก็มีพลังไม่ต่ำกว่าผู้มีผังก่อเกิด8ผังอย่างไม่ต้องสงสัยนะครับ แข็งแกร่งนะแข็งแกร่งแน่แต่ที่ดี แต่ที่เอาเรื่องนั่นก็คือความเป็น นิสัยของมันนะครับ ไม่สนทั้งนั้นนะครับ ไม่เคยได้ยินชื่อเสียงของลู่โจบอกไปแล้วว่าเคยสังหารผู้พิพากษาก็ไม่สนต่อให้เจ้าสภาหอคอยดำนะครับ หรือเจ้าสภาหอคอยทมิฬมาอยู่ที่นี่ก็ไม่สน โอ้โห ไอ้หมอนี่มันเอาเรื่องครับ มันตึงจริง ๆ ดูว่าปากของมันนะพลังของมันนะครับ จะดีเหมือนปากไหมเดี๋ยวเราได้รู้กัน ทันทีที่เสียงของเขาจางหายไปนะครับกลับมีเสียงที่ดังมาไกลจากเสียงที่เหมือนกับดังมาจากส่วนลึกของนรกดังมาจากทางตอนเหนือของซากปรักหักพัง นานกงยู่เทียน อย่างนั้นเหรอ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  ไม่นานนะครับ ผู้ฝึกยุทธชุดดำ5คนก็ปรากฏตัวขึ้น เขาเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วนะครับ ก่อนที่ไม่นานทั้งห้าจะอยู่ไม่ไกลจากม่านพลัง นานกงยู่เทียนนะครับที่นั่งอยู่บนนกลึกลับ ก็ขมวดคิ้วเมื่อเห็น5คน พวกนักรบทมิฬสินะ <laughs> หนึ่งในผู้ฝึกยุทธชุดดำคนหนึ่งเผยรอยยิ้มให้เห็น นานกงยู่เทียน แม้ว่าพวกเราจะไม่ได้เจอกันนานหลายปี แต่สายตาเจ้านั้นยังไม่ดีขึ้นเลยนะ เจ้าเป็นใครกัน เจ้าจำข้าไม่ได้งั้นสินะ นานกงยู่เทียนขมวดคิ้วก่อนที่ไม่นานดวงตาของเขาจะเบิกกว้าง เขาพยายามเก็บอาการเอาความตกใจเอาไว้นะครับ เขาพยายามเก็บเอาความตกใจไว้ก่อนจะพูดออกมาด้วยรอยยิ้มฮะที่แท้ก็เป็นอดีตเจ้าหอคอยแห่งสภาหอคอยทมิฬนี่เอง ว่ากันว่าท่านถูกฆ่าและเสียชีวิตอยู่ในถ้ำแม่น้ำสีดำไปแล้ว คิดไม่ถึงเลยว่าท่านจะมีชีวิตอยู่ นานกงยู่เทียนนะครับเหลือบมองไปที่ผู้ฝึกยุทธชุดดำที่เหลือ ท่านวางแผนที่จะกลับมาอย่างนั้นสินะ นั่นไม่ใช่เรื่องที่เจ้าต้องกังวลเซียวหยุนเหอนะครับชายผู้มีอดีตชายผู้ที่เคยเป็นอดีตนะครับ เจ้าสภาหอคอยทมิฬนะครับ อดีตผู้ใช้ผังก่อเกิดทั้ง 12 ที่เพิ่งจับมือเป็นทมิตรและเป็นสหายกับยู่ฉางหลงและยู่เฉิงไอบวกกับจินถิงซานอย่างไม่เป็นทางการเมื่อก่อนหน้านี้นั่นเอง ดูเหมือนว่าเขาจะเห็นเหตุการณ์นะครับ และออกมาช่วยมั้งนะ น่าจะออกมาช่วยแหละเนาะไม่อย่างนั้นก็คงไม่ออกมา นานกงเว่ยนะครับเม้มริมฝีนานกงยู่เทียนเนี่ยผมนานกงเว่ยมันมีคนเนาะที่ชื่อนานกงเว่ยอันนี้นานกงยู่เทียนตัวทีนานกงยู่เทียนเม้มปากก่อนจะพูดด้วยรอยยิ้ม <laughs> แน่นอนว่าข้าต้องกังวลถึงเรื่องนั้นอยู่แล้วที่สภาหอคอยขาวนะพวกเราชื่นชอบที่จะดูความขัดแย้งของสภาหอคอยทมิฬมากกว่าสิ่งใด ถ้าหากท่านเต็มใจจริงสภาหอคอยขาวนะพวกเราสามารถยื่นมือเข้าไปช่วยท่านเองลำพังพวกท่านจะไปต้านสภาหอคอยทมิฬได้ยังไงกันสามหาวน้ำเสียงของเซียวหยุนเหอเปลี่ยนไปนะครับตอนนี้เขาแผ่คลื่นฮาคิราชันนะครับมันแฝงไปด้วยจิตสังหารในพริบตาที่พูดออกมา ในตอนที่ข้าเริ่มฝึกฝน เจ้าน่ะยังไม่เกิดด้วยซ้ำไอ้หนู นานกงยู่เทียนหัวเราะดีท่านเจ้าหอคอยท่านเจ้าหอคอยเซียวหยุน ถ้าหากข้าจำไม่ผิดพลังผังก่อเกิดของท่านนะถูกทำลายไปแล้วไม่ใช่เหรอท่านนะไม่ใช่เจ้าหอคอยผู้ยิ่งใหญ่อีกต่อไปชายผู้ที่สามารถควบคุมโลกทั้งใบด้วยมือข้างเดียวนะไม่ใช่ท่านอีกต่อไปแล้วทำไมท่านถึงแพ้จิตสังหารต่อหน้าข้ากันละท่านคิดว่าข้าจะกลัวอย่างนั้นเหรอ วูเฉาที่ยืนอยู่ไม่ไกลไม่ไกลเซียวหยุนเหอพูดอย่างเย้ยหยันแล้วเจ้ารู้ได้ยังไงกันล่ะว่าท่านเจ้าหอคอยของพวกเราน่ะไม่ได้ฟื้นฟูพลังผังก่อเกิดมาแล้วน่ะเมื่อได้ฟังแบบนั้นนะครับนานกงยู่เทียนก็เริ่มมีสีหน้าเปลี่ยนไปใบหน้าของเขากลับมาจริงจังอีกครั้งยังไงซะผู้อ่อนแอมักตกเป็นเหยื่อของผู้แข็งแกร่งกว่าเสมอเซียวหยุนเหอพูดต่อข้าไม่ได้เดินทางมาที่นี่เพื่อทะเลาะกับเจ้าข้าไม่ได้มีความตั้งใจจะสร้างศัตรูกับสภาหอคอยขาวแล้วท่านมาที่นี่ทำไมนานกงยู่เทียนถามด้วยความสงสัยข้ามาที่นี่เพื่อพูดกับเจ้าเท่านั้นเจ้าจะฆ่าทั้งสองคนไม่ได้เซียวหยุนเหอพูดไม่นานนะครับยู่เฉิงไห่นะครับ ที่ยังคงติดอยู่ในม่านพลังก็พูดต่อ เจ้าหอคอยเสี่ยวข้าไม่คิดเลยว่าเราจะได้พบกันเร็วขนาดนี้เสี่ยวหยุนเอ๋อเหลือบมองทั้งคู่ก่อนที่จะตอบกลับข้าจำได้เจ้าสองคนเป็นผู้มีพลังอวตาร10 กีบเจ้าเดินทางมาที่นี่ทำไมกันหากข้าไม่บังเอิญผ่านมาที่นี่คงไม่มีใครช่วยเจ้าได้ก็สรุปนะครับเสี่ยวหยุนเอ๋อบังเอิญผ่านมานะครับและเราก็คิดถูกเขานั้นมาช่วยทั้งสองคนจริงๆนะครับนานกงยู่เทียนไม่คิดเลยว่าทั้งสองฝ่ายจะรู้จักกันสีหน้าของเขาเริ่มแข็งทื่อไปชั่วขณะท่านเจ้าหอคอยเสี่ยวข้าคิดว่าท่านคงจะปกป้องพวกเขาไม่ได้เช่นกันสองคนนี้สังหารเทียนหมิงหนึ่งในนักรบชุดขาวหนึ่งในนักรบขาวของพวกเราตายไป และก็เขาทำให้เขตแดนพลังทั้งสามเสียหายหากข้าไม่สังหารสภาหอคอยขาวจะมีหน้าไปพบทุกคนได้ยังไงกันเจ้าสองคนนี้มีค่าพอให้ท่านต้องปกป้องอย่างนั้นเหรอไม่เสี่ยวยุนเหอส่ายหัวก่อนพูดต่อข้าไม่ได้ปกป้องพวกเขาข้ากำลังปกป้องเจ้า หืมหนานกงยู่เทียนสับสนแม่คำพูดนี้โคตรเฉียบเลยนะครับแม่มันคมจริงๆข้าไม่ได้ปกป้องเจ้าแต่ข้ากำลังปก ข้าไม่ได้ปกป้องพวกเขาแต่ปกป้องเจ้า ราย คมกริบวูเฉาพูดต่อถ้าเจ้าจะยืนกรานที่จะฆ่าพวกเขาจริงเจ้าก็เตรียมพร้อมที่จะถูกล่าได้เลยเฮ้ถูกล่างั้นเหรอหนานกงยู่เทียนหัวเราะ <laughs> น่าสนใจจริงๆนี่เป็นครั้งแรกที่ข้าได้ยิน นี่เป็นครั้งแรกที่ข้าได้ยินว่าจะมีผู้ที่กล้าหาญมากพอจะตามล่าผู้พิพากษาจากสภาหอคอยขาวได้ข้าไม่เหมือนกับท่านท่านเจ้าหอคอยเซียวหยุนข้าน่ะไม่ใช่พวกขี้ขลาด จริงอยู่ที่ฐานพลังการฝึกฝนของพวกเขาไม่ได้สูงส่งอะไรแต่ข้าไม่ได้พูดถึงพวกเขาข้ากำลังพูดถึงอาจารย์ของพวกเขาต่างหากเซียวหยุนเหอตอบกลับอาจารย์งั้นเหรอหนานกงยู่เทียนนะครับจำได้ดีว่าชายถือกระบี่คุยโวว่าผู้เป็นอาจารย์ของเขานั้นทำอะไรมาบ้างเซียวหยุนเหอยักเลยนะครับอย่างช่วยไม่ได้ก่อนที่จะตอบกลับ ไม่ว่าจะยังไงข้าก็ได้เตือนเจ้าไปแล้วหากเจ้ายืนกรานที่จะฆ่าพวกเขาจริงก็เชิญเถอะทันทีที่พูดจบเซียวหยุนเหอเอามือไขว้หลังเขาหันหลังก่อนที่จะออกจากธงเขตแดนพลังในทันทีรอยยิ้มที่หนานกงยู่เทียนเคยมีนะครับบัดนี้มันได้จางหายไปเขาเบี่ยงสายตาจากเซียวยุนเหอมาจับจ้องที่ยู่เฉิงไห่และยู่ชางหลงก่อน มาจับต้องที่ยู่ชางหลงและยู่เฉิงไห่ที่ยังคงดูสงบอยู่แต่แน่นอนว่าเขาไม่คิดที่จะเชื่อคำพูดของเซียวยุนเหอง่ายๆแต่มันก็ไม่เสียหายที่ระวังตัวไว้ก่อนสุดท้ายแล้วเขาเหลือบมองไปที่ยู่เฉิงไห่นะครับก่อนที่จะถามขึ้นเรียกอาจารย์เจ้ามาที่นี่ซะข้าจะไว้ชีวิตเจ้าแต่นักรบขาวตายอย่างเสียเปล่าไม่ได้ ข้าจะไม่รับฟังคำอธิบายที่ไม่ดีพอแม้ว่าเจ้าหอคอยเสียจะพูดแทนพวกเจ้าจนฟ้าถล่มดินทลายข้าจะไม่ปล่อยผ่านเรื่องนี้ไปแน่นานกงยู่เทียนตัดสินใจเจียถอยก่อนนะครับเขาจำเป็นต้องระวังเซียวหยุนเหอและความเป็นไปได้ที่อดีตเจ้าหอคอยคนนี้นั้นอาจจะพูดความจริงอยู่เฉิงไห่ส่ายหัวแต่ข้าคิดว่าเจ้าไม่คู่ควรพอที่จะพบหน้าท่านอาจารย์ข้าเซียวหยุนเหอ เซียวหยุนเหอไอก่อนจะพูดขัดจังหวะสหายเจ้าระมัดระวังไว้หน่อยดีกว่านานกงยู่เทียนนะเป็นผู้พิพากษาจากสภาหอคอยขาวเซียวหยุนเหอพยายามบอกให้ยู่เฉิงไห่เชิญอาจารย์มานะครับเขาเชื่อว่าอาจารย์ของทั้งคู่นั้นคงอยู่ไม่ไกลจากที่นี่อยู่เฉิงไห่ที่ได้ฟังแบบนั้นตอบกลับเป็นผู้พิพากษาจากสภาหอคอยขาวแล้วมันยังไงกันล่ะเซียวหยุนเหอพยายามห้ามยู่เฉิงไห่เป็นในๆนะครับ ไอ้พวกนี้มันดึงดังนะครับถ้า ยอมตามน้ำไปก็แล้วนะครับ อุตส่าห์มาช่วยอารมณ์แบบตามน้ำไปเถอะจะได้รอดอะไรประมาณนี้นะครับแน่นอน ก็สไตล์ของยู่เฉิงไห่มันเป็นแบบนี้นะครับและลู่โจก็ไม่จำเป็นที่ต้องให้ใครเชิญมาพบหน้านะครับถ้าเขาอยากมาก็จะมาถ้าอยากไปก็จะไปเขาไม่เหมือนกับคนอื่น ในตอนนั้นยู่ชางหลงที่เงียบมานานก็เริ่มพูดอาจารย์ของข้า มักจะยุ่งอยู่ตลอดเขาไม่มีเวลามาจัดการเรื่องเล็กๆน้อยๆแบบนี้บอกข้ามาเถอะเจ้าต้องการอะไรดีมีไหวพริบนานกงยู่เทียนหัวเราะนะครับก่อนที่จะพูดต่อก่อนอื่นก็คงเป็นการขอขมาจากพวกเจ้าอย่างที่สองพวกเจ้าสองคนกลับไปที่สภาหอคอยกับขาวกับข้าอย่างที่สามนานกงยู่เทียนหยุดพูดไปชั่วครู่ก่อนจะพูดต่อส่วนอย่างที่สามข้ายังไม่คิดไว้ข้าจะบอกเมื่อคิดได้ก็แล้วกัน ข้าหวังว่าเจ้าจะรักษาท่าทีอันเย่อหยิ่งแบบนั้นได้เมื่ออยู่ต่อหน้าอาจารย์ข้าอยู่ฉางหลงพูดอย่างเฉยเมยก่อนที่จะชูเครื่องรางด้วยสองนิ้วเมื่อเห็นแบบนั้นเซียวยุนเอ๋อรู้ตัวในทันทีมันคงเป็นเรื่องยากแน่ที่จะพาเขาทั้งคู่ออกไปจากที่นี่ได้แต่การอยู่ที่นี่เพื่อปกป้องเขาก็คงไม่ใช่เรื่องเกินตัวอะไรนะครับแต่การอยู่ที่นี่ต่อเพื่อปกป้องพวกเขาก็คงไม่ใช่เรื่องเกินตัวอะไรเขาที่ตัดสินใจได้นะครับพูดด้วยรอยยิ้ม ถ้าอย่างนั้นข้าจะไปกับสหายทั้งสองคนเองนี่ ผู้พิทักษ์ เจ็บคอไอเซียวยุนเหอนะครับอดีตเจ้าสภาหอคอยทมิฬสุดแข็งแกร่งสุดยิ่งใหญ่นะครับถ้าอ้างอิงจากปากคำของ หนานกงยู่เทียนในตอนที่982นะครับว่ากันว่าความแข็งแกร่งของเขาเนี่ยครับสามารถสยบโลกทั้งใบได้ด้วยมือเพียงแค่ข้างเดียวนะครับ ขนลุกเลยนะครับไม่รู้ว่าตอนที่เขาเป็นผู้มีพลังผังก่อเกิดทั้ง12เนี่ยเขาแข็งแกร่งได้ขนาดไหนนะครับเราอย่าลืมนะครับ8ผังกับ9ผังเนี่ยมันห่างกันมาก9ผังกับ10ผังเนี่ยมันห่างกันมากและยิ่งตัวเลขของผังก่อเกิดมากเนี่ยมันจะทวีคูณขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเราจะเอา50บวก50หรือ100บวก100ไม่ได้นะครับมันคูณยกกำลังกันไปจนบอกได้เลยว่าตัวเลขพลังเนี่ยถ้าวัดด้วยสเกลเตอร์เหมือนกับในเรื่องดราก้อนบอลเนี่ยตัวเลขของมันจะโอเวอร์ขึ้นไปแบบ น่าจะเก่งนะครับ และวันนี้เขาก็ตัดสินใจแล้วว่าจะอยู่ที่นี่เพื่อที่จะปกป้องนะครับ และก็ตามทั้งสองคนไปถ้าหากจำเป็นต้องไปยังสภาหอคอยขาวก็มาดูกันนะครับ ว่าลู่โจจะมาตอนไหน หรือท้ายสุดแล้วทั้งสองคนนี้ต้อง ทำตามไอ้ที่หนานกงยู่เทียนพูด ก็จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับแหมตอนนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าสนุกมาก แต่ตอนหน้านะครับ 963 ไม่คิดเลยว่าที่นี่จะมีชีวิตชีวาถึงเพียงนี้ มันสนุกสุดๆได้มากกว่าตอนนี้อีกอย่างนั้นเหรอ ก็นั่นแหละครับ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่อีกทีวันพรุ่งนี้ ก็แน่นอนครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนตอนหน้าเนี่ยบอกได้เลยว่า ใครที่ว่าเป็นที่สุดใครที่ว่า เป็นตัวตึงนะครับ ใครที่ว่าแข็งแกร่ง ใครที่ว่าสุด ใครที่ว่าสด ใครที่ว่า บอกได้เลยว่าวุ่นวายนะครับ แล้วก็ เฮโรสารพาแน่นอน มันจะ ก่อสงครามกันเหลือยังไงกันนะเนี่ย โอเคครับ เดี๋ยวมาเจอกันพรุ่งนี้ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ สวัสดีครับ